อืม
Or I'll still light out.
เชียร์แมงหลบด้วย ตอนนี้ผมอยู่สวนผึ้งนะครับ ตอนนี้มันกำลังเชื่อมต่อแล้วนะครับ กับ PS5 ที่บ้าน ผมใช้ 5G นะครับ เฮ้ยเชื่อมได้ครับทุกคนมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูกันว่ามันเล่นแล้วกระตุกไหมมา อ่ะนี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองกันดูนะ นี่นะ ไม่มีอาการกระตุกอะไรเลยนะทุกคน
Anyway, so down you go. I'm over here anyway, so I'll take care of the mess, okay?
รอตีนก่อนครับ รอตีนก่อน
Deke, wait till tonight. Fewer freaks inside those nests.
เชียร์มาแล้ว
War. Well, I'll still fight out. There'll be more of them, but they won't be as strong.
โอ้ซอมบี้เต็มเลยครับ เชียร์แมงหลบด้วย
The feds used to think we needed their welfare and handouts to survive. We showed them how wrong they were.
เนี่ย รถเสือกยางแตกไง
What we need now is a strong will,
ไหนวะเสียงซอมบี้จากไหนวะ
determination, and trust in each other. The feds were never going to give us that. And you? You want to trust them? You gotta earn it. This is Mark Copeland for Radio Free Oregon.
นี่นะทุกคนเล่นได้ปกตินะ แตกเลยกู โอเคครับ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเล่นได้ปกติไม่มีกระตุกเลยนะ เดี๋ยวผมออกให้ดูนะว่าผมใช้ 5G จริงๆนะ นี่นะ ให้ดูว่าแบบไม่ได้ใช้ภาพวิดีโอนะครับทุกคน นี่นะครับ ออกหน้าโฮมอะไรปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการปิด เรา enter rest mode จากโทรศัพท์นะครับ ปิดพอตัดการเชื่อมต่อใช่ไหม นี่นะครับ ออกแอปให้ดูเลยนะ ว่านี่นะครับ ใช้ 5G จริงๆนะ แล้วเนี่ยผมอยู่แบบสวนผึ้ง เนี่ยทุกคนมาเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ สามารถเล่นได้จริงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ใครหลายคนที่บอกว่าตัว Remote Play เนี่ยจริงๆไม่ต้องใช้ตัว Backbone One ก็ได้ใช้จอยก็ได้แต่เขาเคลมนะครับ Remote Play ใน Backbone One ของเขาเนี่ยการเชื่อมต่อจะเสถียรกว่า Backbone One ที่เราโหลดแอปมาเล่นได้ลื่นไหลกว่ากระตุกน้อยกว่านะครับก็ผมก็ทดสอบให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่ามันเล่นได้จริงนะกับการที่เราไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับถามว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านต้องใช้ไหมต้องใช้นะครับถ้า เครื่อง PlayStation ของเราไม่เชื่อมอินเทอร์เน็ตมันจะไม่สามารถเล่นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เปิด Wi-Fi ไปที่บ้านหรือใครมีสายแลนต่อสายแลนไว้ก็ดีที่สุดครับนั่นคืออินเทอร์เน็ตมันจะเร็วมากๆนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์เราด้วยถ้าอินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์เรามันแรงครับก็ทำให้เราเล่นได้ไม่กระตุกเลยนี่คือผมขึ้นมาอยู่บนสวนผึ้งนะสวนผึ้งทุกคนคิดดูว่ามันเป็นป่าเป็นเขานะครับเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะใครที่อยู่ในเมืองหรือไปต่างจังหวัดในที่พื้นที่เมืองเนี้ยก็เล่นได้แน่นอน 100% ครับก็ถ้าชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง NEGI ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมาลองรีวิวแบบ เขาเรียกว่าไปในพื้นที่อื่นๆบ้างที่เป็นเขตเมืองในห้องในห้างก็รอติดตามชมกันให้ดีแล้วกันครับไปก่อนครับ